น้ำนี่วันไหนทองมันท่านดี
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา
อืม
จะไปวะ
เอาพุ่นแม่หายแม่ความแม่
นางอยู่พุ่นแม่นะ
ไปหยัง
ไปกินน้ำนะแม่ความพุ่น
ฮะ
น้ำมันนี่แล้วเฝ้ากิน
หืม
ไป
เนี่ย คนกู ของกู
มาครับมาครับมาเด้อกินข้าว
ขับขัวปู ขับขัวปูเห็นไหมปู
ได้ปู
อืม
ปู
เห็นปูหรือยังไอ้ปู
ปู อันนี้ ส้มตำพอได้ตำเจ้าตำบ่ ฮะ โอ้พี่กูตำ
ปูนี่ปูกินเนาะ <laughs> เจ้านี่ก็ได้ดิ
ไอ้เฮ็ดยัง
เดี๋ยวนี้อันใดก็เป็นหมด
เออบ่ได้ก็ บ่ได้อันนึงเก่าอันนึงติ
แม่นผู้ใดอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง คนแรกไปลงไหม
ได้โลนึงอ่ะนี่กู
ฮะ ได้หน่อยตัวโลหนึ่ง
ไปสองชั่วโมง
มันบ่ค่อยมีหูมันยังลัดหัวขวานไว้คนปูบ่ก็ไปเลี้ยงงัวนั่นน่ะ
บ่มีปูบ่ปูบ่มีบ่ วิ่งไหน
ไปสองชั่วโมงน่ะได้โลนึง
มันบ่เห็น มัน
มันอันนี้
มาใครมีบ่
ไปบ่ถึก
ไม่ไปถึงหมอง
ว่า
เขาเจ้าไปถึกหมองเขาเจ้าก็ได้
มันเช้าได้น้อย
พระอันนั้น พระอันนั้นนั่น เขาไปหาปู ในทะเลไหม
อืม
โอ้ย มีไม้อันเล็กอันหนึ่งงอๆดอก
อืม
มันแย่เข้าไปแย่เข้าไปแย่เข้าไปโอ้ยมันจะคือ แต่ว่าตัวใหญ่ดิปูเขา
ทะเล
เออ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอา
มันผู้ใด
ผู้อยู่กับคนไหนไปไหนบ้างล่ะ
กลับไปกลับมา
ที่ใดตัว
มันหันแล้วมา
รถคันใหญ่เขาก็ไปได้อยู่รถคันน้อยจะไปบ่ได้ยังไง
มาหันแล้วมา ดื่มเนี่ยเอายังอีกบุ
ภาษารถเวียนซื่อ บ่ใครมีมันตอน
มันก็อยู่ประมาณ
มันบ่ นี่ดิ
มันนี่
ฮะ นี่ไง
มันกลัวแล้วมันออก
บ่
มันมันออก
มันมันเหรอ นี่
ต้องหนึ่ง เนาะมันยังไปอยู่บ่
มันบ่หลาย ปูปูปู
ปูนา
ได้ละไปใส่แล้วบ่ครับ
เดมาแล้ว นี่หาวัน
ไปสิเนาะ
คันที่จำกับพื้นเดี๋ยวมันสินั่น
จับหลวงมัน ยังมีมั้ย อยากกินนมบ่ อันซื้อนมมาให้กิน
อ๋อมันบ่ดี
อืมไม่ว่าอยากให้กิน
เอ้า
โอ้ ได้ยังว่าวะเนี่ย
แม่ ไปว่าไงเลยไหมยังไอเดนในยังมา
ดูหนูมา
อืมแต่มากินได้ไหม
ว้าว
หลานก็ว่าไปว่าเนี่ยกินนะ ถือเอาถือเอาอือ
ว้ายมีกินหมดเนี่ย
กินญี่ปุ่น กินญี่ปุ่น
นี่ปูมากินน่ะ
ผ่องมันมาให้ยี ผ่อง
กินญี่ปุ่น
มันปูละ
หานาเล่ไป
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
ญี่ปุ่นนี่ไหม
ปูหยัง
ปูดา
ปูละ
ผู้ท่านอยากให้มันกินดอก
ปูเลยไปขุด ปูเลยไปขุด
มันสิยาก
ปูตายแล้ว
เออปูตายแล้วเลย
มันก็ตายก็
ตา
ไม่อย่างนี้บ่ตาย
กินญี่ปุ่น
อืม
จ้ากินยี่ปูตา
กินอันนี้ไหมกินตำบุก
มากินบ่ได้ตำมาหุ้ง อะไรกินบ่ได้เผ็ดท้องบ่ดี
กินบ่ได้กินบ่ได้ท้องเสีย
เวลาเจ็บท้องอยู่
ต้องเสีย
ท้องเสียเออ
ท้องเสียท้องเสีย
อืมท้องเสียกินไม่ได้แล้ว
ท้องเสีย
ตากินบ่
บัวตาบ่กิน
เจ๊ตากินได้อยู่แต่เจ๊ตาท้องบ่เสีย
ปลาท้องเสีย
เวลาท้องเสียกินไม่ได้
กินกิน
อืม
ลงกินบ่
นี่ปาดขี้ปูนี่ปาดขี้ปูออก
กินกินอันนี้นะ
เออ
หืม
กินอันนี้นะ
ท้องเสียกินบ่ได้
กินบ่ได้สักอันเลย
อืมกินได้กินอะไรตาปูนี่แหละกินไม่ปูอ่ะ
บ่กินบ่
กินปูได้อยู่กินปู
กินมาปูอ่ะ
ปู ปูงะ
อืมปูละกินบ่
เอากัง
เออเอากลางมันออกอืมกลางมันออกเนาะ
ตั้งไว้นี่เอาไม่นี่
อืมไว้นี่
ออกแล้ว
อืม
นี่นี่มือ
อืม อืม หนีบมือวะ อืม
ท้องมันเนี่ยไข่มดแดงเข้าไปใจเหมือน
หักมือแล้ว
เป็นยังคือหัก
เนี่ย
หึ
ขออภัยมือบุญ
เราไม่ได้หยัง
ว้าว มาขอสายไฟ
อ๋อ
หักปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมแล้วกองคนนี้กองหลักๆ
อืม
รู้จริงเหรอเนี่ย
เอาเอา
เราใช้ไปยัง
นี่เลยงาไฟมาผัด
เออ
ข้าฝาดสายไฟเปียกเขาพัก
ฮะ มันเป็นหยัง
เกี่ยวหายนะเกี่ยว
มันสดเนี่ย
ตอนที่ไหน
หายนะเกี่ยวหายนะ
อันมันไงพี่ตัด งาไฟมาฝาดสายไฟก็เลยซอยไปพี่ดึง
แซ่บปะ
แซ่บวะอืม
เอากากออก
เอาเอา
กาก
แถวนี้มันต้องไปออกเอาออกดอกก้างกันเนาะ
อืม
ผู้ใดเป็นผู้
นำโลด
มันไงพี่เป็นผู้ตัดเราจ้างเป็นพี่
ไม่ใช่ถึงคำพี่ มาต่อไปสิบ่
เราจะไปล้อมหัว
ดวงแข
อืม
ต่อไปตัวเนี่ย
ปูน
นี่น่ะ
ปูน
ปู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  ปูนา
กินกี่ปู
กินญี่ปู
กี่ปูนะให้มันกินรวดให้มันนั่งอยู่หันหลังจังไม่ยากอืมไอ้ยาก
ปูอะ
ไปนั่งไงโป้งมัน
ไป
บ่ไปหรอก <laughs>
โอ้ดีเนาะ เฮ้ย
มามายายสิ
นี่กากก่อน
อืมมามายายสิแกะให้
กินปลา
เนี่ยกินปูนละ
กินปลากินรส
ปลานั่นกินบ่ได้มันเผ็ด
ไม่ผิด
อืมกินปูนี่ อืมจังจังจะไม้ฟอนจังไปฟอนใช้น้ำตาไม้
แม่น
น้ำตาไม้สิเปิดให้ฟอน
อืม
เอา กินนี่กระปูนี่ล่ะ
กีกระปูกู้ยีจู้
เออ
ปูปูกู้ยีจู้
อืม แก็บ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 
เห็นปะ
แก็บปะ
ปูหน่อยเย่
อืม
อืม กินแบบ บ้านๆโลด
อืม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 มายายสิแกะให้ อืมเราเรียกกันมา
ป้าป้าป้าออกไปส่งคน
ไปตัดผมน้ำตาบ่
ไปตัดผมไปตัดผม
บ่ครับจ้ะ
ออกไป
อืมบ่ไป
บ่ไป บ่ไปก็บ่ต้องไป
เร็ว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 
อืม
ลูกเฝ้าเฝ้าไป
กินปูอยู่ครับจ้ะ
กิน
เออ
เฝ้าไปอ่ะลูกลูก
บัวดีกว่า อืมไป
อืม
มันบ่มีหมู ตาบ่มีหมู
ไปเป็นหมูตาบ่น
ตาบ่มีหมู
ไปบ่ บอกบ่ครับตัวบอกตาเอาเอาเอาว่าต้องตอดเกานี่นี่ปอกไข่อยู่นี่ แสดงว่าแสบด้วยนั่นเนาะ
ไปหยังอ่ะ
ก็สิแซ่บตัว
หมวกนี่ให้ตาบ่
เอามาเติมน้ำมัน
เอาหมวกนี่ให้ตาบ่
อืม
ให้บ่
ลูกไปให้
หมวกยาย
บ่ให้บ่
ไปบ้าน
จ้ะ
ไง
ตาเอาดิ
ของยายบุญจ้ะ
ได้บุญไปก่อน
อืม
นี่
โอ้ยกล้อโอ้ยยันปู
กินแบบง่ายๆมากิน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 แบบง่ายๆ ปลาอัน ปลาไหมปลาร้าไหม
อืม
ปลาตัวใหญ่กะเอีย เป็นตาสีกดีเนาะ
ฉีกแม่
สีกจั่งใดเบิ่งนี่กล้าถ่ายคลิปอยู่บ่เห็นติเนี่ย <laughs> อีเป็น ยื้อเป็นตาแซ่บคักเหี้ย
มันจะเจ็บ
ตามไป
เออแม่น
มึงตะเกียบ
<chuckles>
ฉีกต้องปลาแหลก
จงไปเรียก
เออ
อืม
ตามไปแดก
มา
ตำปลาแดกเป็นตาแซ่บคัก
ยายสิแกะกลางมันออกให้
จงเกียอยู่
อืมยายสิแกะกลาง
จงเกีย
เออจ้องเสียกับพ่อกันเช้ากิน ไปกินน้ำมัน
เออ อา อา ก็คือ
ไปกินน้ำน้ำยายบุญบัด
กินน้ำไป
ท้องเสียอยู่กินเอากินเอา <laughs>
ปอปอปอ
กินยังอ่ะ
ปูเป่าเป่าเป่ายายท้องกับบ่เป่าให้เหรอ
กินน้ำ
เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
กินน้ำเนี่ย
เออ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
คือว่าบวกตำบักหุ่ง
เบิ่งแล้วอย่าลืมติดกดติดตาม
ท่านได้กินเนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ท่านได้กินไหมข้าวบางนี่กินปูอยุ่น ท้องเสียให้กินปูกันมา แล้วหันไปกินน้ำเล